สวัสดีครับ ผมได้รับ กล่องพัสดุที่ลูกค้าส่งมาแล้วนะ เดี๋ยวผมจะลอง ทดสอบดูนะ อันนี้มือถือจะเป็นรุ่น OnePlus 8T นะครับ ส่วนหัวชาร์จก็จะเป็นสีดำเป็นแบบธรรมดาครับ ไม่ได้รองรับชาร์จเร็ว ส่วนสีขาวนี่จะเป็นตัวรองรับชาร์จเร็วของ OnePlus เดี๋ยวผมจะลองทดสอบดูนะ ปึ๊บปึ๊บ อืม โอเค ปึ๊บปึ๊บ เริ่มต้นเดี๋ยวผมจะลองกับตัว หัวชาร์จตัวสีขาวนี้ก่อน เดี๋ยวลืม ดูนิดนึง ก็ผมดูก็ไม่มีตำหนิอะไรนะ โอเคฮะสายอะไรสมบูรณ์โอเค เดี๋ยวลองดู เดี๋ยวผมจะเอาไปเสียบนะ ก็เหมือนไฟก็เข้าดีนะครับ ผมลองขยับ โลโก้สีฟ้าบนก็ยังอยู่ โลโก้สายฟ้าข้างบนก็ยังอยู่ ก็แสดงว่าเดี๋ยวผมลองขยับอันนี้ดู ลองขยับ เคลื่อนไหวคือมันก็ไม่มีอาการผิดปกติ เดี๋ยวผมลองเปลี่ยนหัวชาร์จดูนะฮะ หัวชาร์จสีดำนี้ก็เป็นหัวชาร์จธรรมดาครับ ไม่ได้รองรับชาร์จเร็วอะไร เสียบแล้วนะ โอเคเดี๋ยวลองอีกรอบ ปึ๊บ ก็เหมือนเดิมนะฮะมัน โลโก้เปลี่ยนไปเพราะไม่ได้รองรับชาร์จเร็วอะไรขวาบน ก็ ผมลองขยับ ทางนี้ มัน ครับไม่มี ผลไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลง ไฟเข้าปกติฮะ โอเคขอบคุณครับ